ไปที่ว่างๆก่อนก็ได้
ที่ร่มๆ
ไปในห้องเลย
ไม่
ขอไปเปลี่ยน
ต้องต้องไม่อันเนี้ยผมผมเป็นตำรวจจากสืบนครบาลนะหน้า
ใช่หนูทำไม่ได้
นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังจะให้เล่าตรงนี้ไหมหรือว่าร่มหน่อย
ใช่
เดี๋ยวดำผมอยู่ไหนนะ
ห้องนี้เนี่ยค่ะ
อยู่กับใครอ่ะ
แล้ว
อยู่กับอยู่กับแฟน
อ๋ออยู่กับแฟนใช่ไหมนี่
อ๋อแฟนอยู่นะ
นี่เดี๋ยวผมอ่านหมายให้ฟังนะ อันนี้เป็นหมายจับของศาลอาญาธนบุรีนะครับ ลงวันที่ 24 สิงหาคม
ฟังให้เสร็จก่อนนะ
พุทธศักราช 2566 นะครับ ภายถึง พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางขุนเทียน ด้วยนางสาวสิริพรครับ ต้องหาว่ากระทำความผิดฐานสมคบโดยตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด ผู้นั้นสมคบกันกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด ร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีน โดยผิดกฎหมายโดยกระทำเพื่อการค้าเราไปสั่งซื้อหรืออะไร ไม่เขาไม่รู้ว่ากรรมไหนเราเราพอรู้เรื่องไหม
ไม่รู้
อ่าไม่รู้ใช่ไหม
ถ้าไปกับแฟนอะแฟนอะโดนหนูอะรู้แฟนขับใช่แฟนเป็นคนขับหนูอีกหนูอะแต่หนูคุยกับตำรวจแล้วนะบอกว่าหนูไม่เกี่ยวแฟนหนูก็ไม่ได้
คนนี้ปะใช่คนนี้ปะ
ไม่ใช่
อันนี้คนใหม่
ใช่คนที่ติดคุกไปแล้ว หนูก็บอกเขาก็สารภาพนะว่าเขาอะเป็นคนที่เขารับนะ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
มันอาจจะมีเงินมีอะไรเข้าบัญชีเราหรือเปล่านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เข้าบัญชีเรา
ใช่
นั่นแหละ เราก็เลยอาจจะโดนไปด้วย
ใช่
เอา
ค่อยไปชี้แจงได้
แล้วค่ะ